งานในคาเฟ่เนี่ยใครอยู่คาเฟ่ได้คือสิงคาเฟ่จริงๆคือใจกล้าอยากเล่นเท่านั้นเองตลกรุ่นใหม่ก็ต้องพึ่งตลกคาเฟ่ไปสอนอยู่ดีฮะ
บางคนเก่งมาก บางคนไม่ได้เรื่อง แต่คนที่เก่งคนที่ไม่เก่งมันต่างกันอยู่อย่างเดียว คือความกล้า
ที่มาของเสียงหัวเราะอาจเกิดจากองค์ประกอบหลายๆสิ่งที่ผสมผสานกัน สร้างรูปแบบหรือสไตล์ และรสนิยมที่แตกต่าง องค์ประกอบที่สำคัญของการแสดงตลก จนถึงสิ่งที่มีส่วนส่งเสริมให้ยุคหนึ่ง ตลกคาเฟ่เฟื่องฟูถึงขีดสุด ในมุมมองของคนตลก เขาเหล่านี้จะมีความคิดเช่นไร ไปฟังจากพวกเขากันครับ
ส่วนมากคนนี้ จะมาใกล้ๆเวลาออกทีอะ นัด3 ทุ่มกับ3 ทุ่มกว่านิดๆก็ไปแล้ววันนี้มาที่พระราม 9คาเฟ่ซึ่งอดีตเคยเป็นคาเฟ่สุดท้ายยุคสุดท้ายจริงๆแล้วก็ต้องปิดตัวเองเพราะว่ากระแส ผมว่าภาพลักษณ์ตอนหลังนี่ มันมี คาเฟ่เนี่ยมันจะมีจุด หลายๆอย่าง ไม่มีอย่างเดียวคือ1โชว์2การบริการ3นักร้องแล้วก็4ราคา เพราะราคาแบบเก่าเดี๋ยวนี้กับเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้มันไม่ไหวแล้ว คนก็เลยเริ่มประหยัดลงไปกินหมูกระทะไปเที่ยวอย่างนั้นกันมากกว่ามันยังมีอดีตอะไรเหมือนเราหวังว่าเขาอีกคงจะเปิดอีกสักครั้งหนึ่งหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือความหวังก็ผิดหวังไปแล้วคือคิดว่า รายไทยที่เขามาทำเนี่ยว่าจะเปิดเป็นคาเฟ่แต่เขาก็ สวนกระแสไม่ไหว เขาต้องตามกระแสไปเป็นลานเบียร์ถามว่าเสียใจมันก็เสียใจบ้างนิดหน่อยว่าทำไม มันต้องเข้ามันมาซบเซาตอนช่วงเรากำลังจะขึ้นพอดี ถ้าเกิดซบเซาตั้งแต่นานแล้วเราก็จะมีปัญหา เพราะเรากำลังมีทีมที่ทีมเวิร์คที่ดีอะไรเงี้ยที่จะสู้กับบนเวทีแห่งนี้ได้อะเสร็จตรงนี้มันก็เริ่มลดลงไปเราขึ้นมาตรงนี้ลดไปเงี้ยเหมือนเขาหนีวิ่งหนีเรากำลังวิ่งตามหาอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างเงี้ย ก็เลยว่าก็ทำไมไม่เป็นยุคนั้นนะทำไมทีมดอกกระโดนฟีเวอร์ทำไมไม่อยู่ในยุคนั้น
การที่จะเล่นตลกจริงๆมันต้องมีอะไรหลายอย่างนะครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงเล่นตลกครั้งแรก มีอยู่แค่อย่างเดียวที่สำคัญนะครับนั่นคือความกล้า ผมเล่นตลกกับพี่ทองก้อนใช่ไหมพี่ก้อนคนเดียวที่เป็นคนไทย นอกนั้นเป็นต่างชาติหมดใช่ไหมบางครั้ง ไม่รู้ว่าจะเอาต่างชาติที่ไหนมาเล่นเราก็ต้องเอาคนที่ไม่เคยเล่นมาหัดเล่นกันบ้างใช่ไหมครับ ผมเคยเห็นหลายคน ที่ขึ้นเวทีครั้งแรกในชีวิตเป็นยังไง บางคนเก่งมาก บางคนไม่ได้เรื่อง เราที่ไม่ได้เรื่อง ไม่ใช่เพราะความสามารถนะ เพราะยังไงขึ้นครั้งแรกมันก็ไม่มีความสามารถอยู่แล้วใช่ไหม แต่คนที่เก่งคนที่ไม่เก่งมันต่างกันอยู่อย่างเดียว คือความกล้ากับคนไม่กล้า ถ้าคนไม่กล้าแสดงออก ยังไงก็เล่นไม่ดี แต่ถ้ามีแต่ความกล้าอย่างเดียว มันก็ คงไม่ได้อะไรมากมายหรอกครับ มันต้องมีความรู้เกี่ยวกับ อารมณ์ของคนดู มันต้องมีความรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ มันต้องมีความรู้เกี่ยวกับระดับถ้าคนแบบนี้เขาจะชอบมุกแบบไหน แล้วก็ จังหวะด้วยนะครับ มันต้องรู้จังหวะตลก เรามันต้องรู้นะครับ ถ้ามันไม่รู้มันไปกันไม่ถูก มันจะขาดจังหวะกัน เราจะเอามุกที่หาแบบหาที่สุดเลย มาเล่นโดยจังหวะที่ไม่ดี มันก็ไม่หานะครับ คุณดูได้ คนอื่นชอบเอามุกพวกเราไปเล่นกันเยอะ ไปเล่นกับเพื่อนบ้าง ไปเล่นที่ทำงานบ้าง พูดไปมันอาจจะหานิดหน่อย แต่มันจะไม่มีเสียงหัวเราะออกมาเหมือนเวลาพวกเราเล่นนะครับ เพราะว่าคุณจำเฉพาะคำพูดไปก็ไม่พอนะครับ
เอ๊ะทำไมต้องทำอะฮะ
ไม่ทำคนจำไม่ได้
ถึงทำก็จำไม่ได้
จำได้
ผมจำคุณไม่ได้
อ้าว ไปอยู่ด้วยกัน
บอกแล้วจำไม่ได้แต่จำไว้ต้องทำงี้
เฮ้ยไอ้นี่พี่ชาลีนี่หว่า
จำได้ไหม จำมือจำได้ไหม
คนเล่นตลกที่ดีต้องเป็นนักฟังที่ดีด้วยเป็นนักฟังที่ดีเป็นนักพูดที่ดีแล้วก็สายตาต้องไวคือบางคนเล่นตลกบางทีมีแต่ใจอย่างเดียวไม่ฟัง เลยว่าเรื่องเนี่ยเขาพูดถึงอะไรแล้วก็ไม่รู้เลยว่าไม่สามารถรู้เลยว่า เพื่อนที่เล่นด้วยกันเนี่ยหมดคำพูดหรือยังเข้าพรวดไปเลยอย่างเงี้ย เพื่อนตายเราเล่นกัน 4-5 คนใช่ไหมฮะเราพร้อมจะเข้าเนี่ยแต่บังเอิญอ่ะมีเพื่อนอีกคนนึงอ่ะเขาก็จะเข้าเหมือนกันเนี่ยจะชนกันหรือเปล่าเงี้ยเราต้องดูด้วยถ้าเรารู้ว่ามุกเราแรงมุกเราสุดท้ายมุกเราคือต้องตบเลย อย่าเพิ่งเข้าก่อนเพื่อน รอเข้าที่หลังแล้วตบลงเลย ต้องมีคนดูคนดูเนี่ยมันจะเป็น feedback ให้เราแบบ ได้โต้ตอบเฮทิ้งมันก็มีกำลังแหละมันก็มีพลังขึ้นมาโดยปริยายเลยรายได้ก็มันก็จำเป็นนะแต่ว่าบางครั้งอ่ะไปเล่นงานวัด ได้คือ500-600 บาทเนี้ยแต่ มันได้หนึ่งได้บุญสองแบบคนดูจะดีกว่า คาเฟ่เยอะ เสียงหัวเราะจะดังกว่าเยอะแล้วเราจะชื่นใจกว่าต่างจังหวัดจะดีกว่ารายได้จะดีกว่าสมมติกรุงเทพเลยคืนหนึ่ง 3,000 ต่อที่ที่แต่เราอาศัยหลายที่เรามี5ที่ก็ 3,000 ก็ได้ 15,000 แต่ไปต่างจังหวัดทิ้ง 30,000 เล่นที่เดียวไปนอนโรงแรมพักรอเล่นทีเดียวอะไรเงี้ยน่ะมันสบายกว่าแล้วได้เที่ยวด้วย
ของผมนะครับ ผมจะชอบเล่นเขาเรียก improvise นะครับ คือตลกคาเฟ่มันก็ improvise ได้เหมือนกัน improvise นี่คือเป็นวิธีการ ที่จะ เล่นมุกกับเพื่อนด้วยกัน โดยที่ไม่ได้เตรียมอะไรไว้ก่อนนะครับ คือถ้าเรารู้ใจกัน พอผมพูดอะไร เพื่อนเขาก็รู้เลยว่าผมคิดอะไรอยู่ ถ้าเขาพูดอะไรผมก็รู้ว่าเขาคิดยังไง ผมรู้ว่าเขาอยากเล่นอะไรต่อ ผมก็ไปป่วนเขาช่วยเขาให้ถึงจุดนั้น มันไม่ได้มีอะไรแบบที่จะต้องเตรียมไว้แค่แบบ ฝึกกันมาหลายปีรู้ใจกันอะไรอย่างเงี้ย มุกเด็ดเนี่ยถ้าผมเอามาให้แบบในทีวีฟรีๆอย่างเงี้ยมันจะได้อะไรขึ้นมาใช่ไหมครับ ผมอยากให้มาดูมุกเด็ดในคาเฟ่มากกว่า ถ้าเล่นในคาเฟ่ผมก็จะเล่นผมนักดนตรี เสียงประกอบ ผมจะเล่นกับเพื่อนด้วยกัน ถ้าเล่นที่นี่มันก็คงไม่น่าเล่นเท่าไหร่อะครับ
ที่ผมสันนิษฐานผมว่าเป็นเพราะว่าตลกไม่รู้นะฮะตลกไม่แซงคนดูหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคือคนดูหัวไปว่ากับตลกหรือเปล่าตอนนี้ไม่รู้ไม่แน่ใจฮะเพราะว่าสื่อมันเยอะมากดาราที่เล่นอยู่เนี่ย ก็จำจากตลกไปเล่นก็ไปเล่นเป็นเล่นเป็นหมดแล้วก็เลยไม่จำเป็นต้องจ้างตลก เปลี่ยนไปเดี๋ยวไปนั่งเลย ไม่สนุกหรอกดูนี่ดีกว่าดูไอ้ สามซ่าดีกว่านั่นอยู่บ้านรอดูนี่หลายๆช่องนี้ก็มีตลกใหญ่ๆไปอยู่ตรงนั้นเยอะ และตลกเล็กๆที่อยู่ตรงนี้มันก็เลยไม่มีหัวเรือนี่เล็กๆไอ้เล็กๆของเราเนี่ยมันไม่มีการพัฒนาฮะคือบางคนได้มุกตับเดียวเงี้ย ก็ทำทีมแล้ว คือทำทีมถามว่าตับที่เล่นอยู่ฮาไหมฮาฮะแต่ว่าวันนี้คุณฮาพรุ่งนี้คุณจะเอาอะไรเล่น คุณมีแก๊ก2แก๊ก3แก๊ก4แก๊ก5แก๊ก6แก๊ก7แก๊ก8ถึงแก๊ก10ไว้เปล่า ถ้าไม่มีจบเลยงานในคาเฟ่เนี่ยใครอยู่คาเฟ่ได้คือสิงคาเฟ่จริงๆไม่เห็นตลกคนไหนเลยที่ว่า ประกวดแล้วไปดังไม่มีจะมีแต่ว่าต้องใช้เวลากับเขาก็ต้องยังไงก็ต้องพึ่งตลกคาเฟ่ไปสอนอยู่ดีฮะวิธีใจล้วนๆคือใจกล้าอยากเล่นเท่านั้นเองตลกรุ่นใหม่กำลังจะหายจริงๆฮะถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่ไม่เข้ามาช่วยฮะ ไม่นานหายแน่ฮะ ก่อนเล่นบ่อยมาก แทบทุกวันเลย เป็นแบบแหล่งอู่ข้าวอู่น้ำเลยแหล่งแบบนัดพบคือจะได้งานก็ได้งานจากตรงนี้ฮะมันเป็นเวทีที่ใช่ คือเหมือน stage show ที่ดีที่สุดของตลกเลยฮะ สำหรับหลายๆคนก็จะทำการบ้านกันมา นั่งคุยกันมาแล้วเฮ้ยวันนี้จะเล่นอะไรนี้นะอะไรเงี้ย จะเล่นอย่างนี้เดี๋ยวรับให้หน่อยถ้ามีคู่เล่นจะดีมาก หรือคู่เล่นคู่คุยกันจะดีมาก แล้วก็แบบว่าบางคนเล่นตลกก็เล่นห่วงตัวเองเกินไปอะไรเงี้ย ใจไม่แฟร์ไม่กว้างใจไม่กว้างการเล่นตลกอ่ะมันเราเป็นทีมอ่ะคนดูเขาจะดูทั้งคณะ ถ้าใครเล่นอยู่คนเดียวเขาจะมองอีกคนไม่เป็นเลยเพราะฉะนั้นตลกหลายๆคนอ่ะมุอย่างเดียวมุอย่างเดียวสามารถเอาตัวรอดได้แต่ไม่สามารถ ประคองไปด้วยกันได้ไงตัวปูนี่สำคัญที่สุดหนึ่งตัวปู สองตัวคู่ตัวซัก คือซักอะซัก สมัยก่อนเนี่ยยกตัวอย่างคณะเทพเพชรธงจิ๋มพี่ธงพี่เพชรจะขึ้นอ่ะสองคนเนี่ยได้ครึ่งชั่วโมงสบายเลยคือหัวม้วนเข้ามาคุยกันไปเนี่ยไปโน่นไปอำวันนี้มาวันนี้ผมเล่นโคราชนะวันนี้โอ้ไปอาบน้ำมาหัวค่ำ ไอ้จิ๋มลงอ่างไปอ่างแตกอะไรเงี้ยหรือว่านุ่งพยัดตัวไม่ได้แล้วอำกันไปแล้วพี่ธงเขาอ่ะไปชอบไปเที่ยวสนามม้าอะไรเงี้ยเฮ้ยไปเล่นน้ำมาบนนี้เนี่ยเขาก็คุยกันไปคุยมาคือฉีกพา พูดถึงสถานที่ก่อนคือ เจาะเลยเจาะไปที่เล่นน่ะที่นี่นะโอ้ยเจ้าของใจดีนะเดินเดินเข้ามาในร้านรู้ทันทีเจ้าของมาแล้วทำไมเคี้ยวลากดีมันแขกอะไรเงี้ย ร้านแขกนั้นมีใครเซลได้บ้างไงที่ รางวัลดีมากไงเงี้ยอาจจะจี้ขยี้บางคนก็ชอบพูดถึงก็ได้รางวัล
อันนี้คือตัวปูใช่ไหมตัวปูบอกว่าต้องคอยหาข้อมูลตลอดต้องสร้าง
ตัวปูต้องสร้างก่อน ตีป่าฮะตัวปูแล้วก็ตัวคู่หูตัวปูคือซดกันอ่ะปูแล้วตัวเซอร์สมัยก่อนเซอร์จะมีหลายเซอร์คือเซอร์ไม่ต้องพูดกระขำแบบประคาบเชิญยิ้มเงี้ย นักคอมเงี้ยตอบมาทิ้งตุ้มตอบมาทิ้งตุ้ม ตัวนิ่งแล้วก็ตัวซนอ่ะตัวกวนอ่ะมันก็มีอีกตัวหนึ่งคือต้องกวนอ่ะนิ่งก็นิ่งกวนก็กวนตลกเมื่อก่อนใช้4ตัวปู2ตัวดิ้น2ตัวเอง ดิ้นก็คือแบบเป็นผู้หญิงแต่งกระเทยเล่นเนี่ยสมัยก่อนตลกแต่งกระเทยเยอะ แต่เดี๋ยวนี้ตลก ผู้ชายแต่งกระเทยไม่เกิด ต้องเอากระเทยจริงๆมาเล่นแล้ว พี่ก็ต้องอาศัยแขกถ้าแขกมีอะไรหลุดมาพี่จะตาไวพี่จะคนสนใจแขกมากและพี่จะคิดได้ก่อนคนอื่นบนเวทีอ่ะ พออะไรมาปุ๊บแป๊บปุ้งพี่จะใส่เลยตุ้มเลยเหตุการณ์เฉพาะหน้าพี่จะดีกว่าเดี๋ยวนี้ตลาดชอบดูตลกหล่อๆชอบดูตลกวัยรุ่นตลกแก่ๆเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยดูกันแล้ว มันก็เลยแบบ จะยากหน่อยพวกแคะมั่งหน้าผีมั่งพวกกระเทยมั่งเงี้ยจะได้ง่ายกว่า ไปรอที่โน่นบ้างแล้วเป็นบางกลุ่มครับคนที่อยู่ฝั่งโน้นเขาจะรอที่โน่นเลย ก็เหลือที่พวกที่อยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวอยู่ฝั่งนี้
วันนี้เล่นที่ไหนครับ
เล่นที่วัด อรุณเอ้ยวัดไอ้อมรินทร์ใช่ไหม
วัดโบสถ์น้อย
หลวงพ่อบทน้อยอมรินทร์สถานีรถไฟบางกอกน้อย
ความแตกต่างกันน่ะมันเยอะ แต่ว่า ในสุดมันก็คืออันเดียวกันก็คือตลกนี่แหละครับตลกคาเฟ่มันก็คล้ายๆตลกในวงเล่านะครับคนบ้านนอกหนังกินเหล้าด้วยกันเขาก็มีตีหัวกันบ้าง มีแกงกันบ้าง เคยไปเล่นหลายครั้ง เล่นในสตู เล่นเพื่อออกรายการใช่ไหมแล้วมันก็ไม่มีคนดูนะครับ แต่เราก็เล่นกันได้ อะ ความแตกต่างกันมีนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าไม่แตกต่างแต่คือมีไม่มีมันก็เล่นได้เหมือนกันแต่ถ้ามี มันก็จะต้องตาม feel ตามอารมณ์ของคนดู ถ้าไม่มี แล้วก็ feel เราไปเลย
ถ้าทางรัฐบาลคิดว่าไม่อยากให้สังคมกลางคืนตรงนี้มันเกิด ก็น่าจะหาที่รองรับอย่างเช่นสวนสาธารณะอะไรเงี้ย สมัยก่อนจะมีพักผ่อนหย่อนใจมีดนตรีมีตลกมีอะไรเพลงให้ฟัง ถ้าเกิดคุณอยากจะหนีระบบกลางคืน เพื่อปิดตัวเอาพวกเราติดตัวให้เร็วขึ้นอะไรเงี้ยคุณต้องหาตรงนั้นมารองรับมันจะย่นเวลาจากกลางคืนไปกลางวันได้แต่คิดว่าถ้าไม่ทำผมว่าน่าจะปล่อยฮะ เพราะสังคมตรงนี้มันไม่มีพิษมีภัยกับใครมีทอดแหรวมว่าคาเฟ่เป็นจุดเสี่ยงอะไรเงี้ยฮะคนเที่ยวสมัยนี้มัน เขาติดพวก AF มากกว่าแต่ติดศิลปินมากกว่าคือกลับมาบูมอีกครั้งนะศิลปินกลุ่ม AF มันก็คือเหมือนแฟนคลับสตริงสมัยก่อนที่หายไปแล้วไงสังคมไทยก็เป็นอย่างเงี้ยตลอดคนกลุ่มอะ แต่กลุ่มคาเฟ่ไม่รู้จะพลิกไปไหนครับไม่มีที่พลิกไปไหนได้เลยอย่างผมลองเอาไปเล่นอยู่แล้วเอาตลกไปเล่นร้าน3 วัน 2 คืนร้านลูกชายเงี้ย ดูแล้วก็ถามว่าขำไหมขำแต่ว่ามันเป็นยังดึงไม่ได้ไง คนก็ชอบดูนานๆดูทีก็ดีอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดเป็นดูบ่อยๆมันอาจจะ drop ก็ได้ เมื่อก่อนเนี่ยจะนัดกันประมาณ 5-6 โมงทุกวันที่นี่เล่นที่ไหนก็ช่างจะมาปิดที่นี่เลิกที่นี่แต่ตอนนี้ที่นัดต้องนัดที่นี่เพราะว่ามันที่ไหนไม่สะดวกก็เท่ากับพระราม 9หนึ่งที่จอดรถมันกว้างและมีอาหารมีกาแฟมีที่นั่งคุยมุกกันมีที่ปรึกษากันแต่วันนี้เดี๋ยวมีงานอยู่ที่เดียวก็ต้องออกจะไปเล่นงานตลาดเป็นงานลานเบียร์ฮะตลาดสดสินค้าราคาถูกซึ่งเป็นเวทีเล็กๆ
มีคนกล่าวไว้ว่าบรรยากาศที่สร้างเสียงหัวเราะของตลกคาเฟ่ไม่ใช่เพียงแค่การแสดงบนเวทีเท่านั้น ตั้งแต่ที่ใครสักคนหนึ่งตัดสินใจที่จะเข้าไปในคาเฟ่เขาไม่ได้เพียงแค่เข้าไปรับชมการแสดง แต่ในทางกลับกันแล้ว เขาเข้าไปร่วมแสดง เป็นหนึ่งในตลกฉากใหญ่นั้นแล้วตั้งหาก
เราทุกข์ได้แต่คนดูทุกข์ไม่ได้คนมาหาเราเขาต้องการความสุขไม่ใช่เรามาเล่านิทานให้คนฟังให้คนก็ทุกข์กับเรา
มันไม่ใช่แค่แบบขึ้นไปตีหัวอะไรอย่างนี้ มันไม่ใช่อาชีพต่ำนะครับ